สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเสี่ยจอมแมคโครเจริญทรัพย์นะคะ วันนี้เราจะมาขุด บ่อสิบไร่กันนะคะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ อันนู้นเราสูบน้ำออกแล้วเหลือเหลือตรงนี้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูฝั่งนู้น อยู่ที่นี่เรากินแกงขี้เหล็กแทบทุกวันเลยนะคะ ต้นขี้เหล็กเยอะมาก อันนี้ก็เป็นสิบล้อทีมงานเรานะคะ เพราะว่า อันเขามานอนเฝ้ารถแมคโครนะคะ มากับ คนขับแมคโคร นะคะ เช้านี้เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะคะ หนูมาทำงานที่เนี่ยสาม สี่ห้าวัน ห้าวันแล้วนะคะ มามาอยู่ที่เนี่ยห้าวันแล้ว แต่ว่าหนูเพิ่งมาถ่าย เพราะว่า ต้องเตรียมของเตรียม ที่นอนเตรียมหลายอย่างนะคะ เพิ่งจะมีเวลามาถ่าย ฝั่งนู้นก็เขาก็มารอจับปลานะคะ เชื่อไหมคะบ่อใหญ่ขนาดเนี้ย หนูยังไม่ได้กินปลาสักตัวเลย เนี่ยบ่อสิบไร่เนี่ย หนูยังไม่ได้กินปลาสักตัวเลย ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่มีปลา ก่อนหน้านี้ที่น้ำมันเต็มอ่ะ มันก็แบบพุบพับพุบพับเลยนะ ที่รอยมันผุดรอยมันอะไรอ่ะ เมื่อวานสูบตั้งตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ย้ายไปฝั่งโน้นแล้ว ชาวบ้านเขาก็จะมารอจับปลาหนูไม่รู้ว่าเขาได้ไหมนะ อันนี้ก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จก็ มา เขาก็บอกว่ามี มีปลาเขาเคย เขาเคยขายบัตรลงแห่กันด้วยนะที่เนี่ย แต่ก็ได้ไม่ค่อยเยอะ ไม่รู้ว่าทำไมนะ อันนู้นก็ เขามารอหว่านแหเข้ามากันแต่เช้าเลย มารอหว่านแหถ้าเขาก็น่าจะได้กันแหละ ปลาเล็กปลาน้อยอะไรเงี้ย แต่ปลาตัวใหญ่ๆยังยังไม่เห็นนะคะ อันนั้นก็เป็นสูบ สูบเราสูบน้ำประมาณ สามวัน สามวันนี้แหละ สูบทั้งวันทั้งคืนนะคะ ที่พักเราจะอยู่ตรงบ้านหลังสีขาวๆนู่นน่ะ ที่ทิ้งดิน เราก็จะทิ้งประมาณไม่ถึงร้อยเมตรนะคะตรงนี้ ไม่ถึงร้อยเมตร เราก็จะเริ่มลงมือก็ ประมาณวันปะลืนนะคะ พรุ่งนี้ปะลืนนี่แหละ เราก็จะเริ่มลงมือกันนะคะ เพราะว่ายังมีรถสิบล้อที่เขายัง ไม่มานะคะ ก็รอเขาก่อน เราก็เช็ครถเช็คอะไรรอเขานะคะ ฮั่น ปลาช่อน ปลาช่อนน้อย ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ เขาพูดอะไรก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก รู้เรื่องออกเป็นบางคำ มันก็ยังพอมีแต่ว่าตัวเล็กๆกับปลาน่ะ ก็มีแต่ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ยังไม่เคยเห็นเลยที่เนี่ย บ่อเนี่ย อันนี้ ซันนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาซันนี่มาอีกสองคัน แล้วก็กูเบคันหนึ่งนะคะ ที่นี่ผู้ใหญ่บ้านนายกดีมากนะคะ ดีมากเลย เมื่อวานก็ไปหาท่านนายกมาก็ เป็น คนแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ ท่านนายกแหลม อ้าวอะไรล่ะนั่น มานงมาแนงกันอยู่นั่น หนูก็ ยายเป็นคนบุรีรัมย์นะคะ ยายกับตาเป็นคนบุรีรัมย์แต่ว่า ฟังไม่ออกหรอก เขาไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้สอน ภาษานี้ด้วย ฟังออกเป็นบางคำ มันก็มีปลาน่ะ ได้ไหมจ๊ะ บ่
ปลามันไปใส่หมดแล้ว มันบ่ได้ลงฮอดน้ำ
อ๋อ
มันเลิก จังปีเนาะ
อ๋อ ตอนมันยังน้ำยังไม่ลดมันยังพุดบึมบัมบึมบัมอยู่เลยน่ะ
บัดนี้ไปมันหายไปใส่เบิด
มีแต่ปลาน้อยๆ
อืม มันไปอยู่หนองพุ่นเบิด
อืม มาอยู่นี่หนูยังไม่ได้กินปลาเลยเนี่ย
เนาะลงกะหาว่า อยู่ในป่าบัก
เขาว่ามันอยู่ในป่าอันนั้นน่ะปลาจอก จอกเหน โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่องเสี่ยจอม แม็คโครเจริญทรัพย์ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยว หนูจะไป ที่แคมป์ ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ